เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับทดสอบสังคมนะครับทุกคนโอ้โหผมยังไม่ได้ทดสอบสังคมนะครับก็นานมากๆเลยนะทุกคนก็โอ้โหนานอยู่นะคือแบบหลายๆเดือนนะครับที่ผมไม่ได้ทดสอบสังคมคือนานมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะใช้เวลหนึ่งนะทุกคนสุ่มผลนะครับแล้วผมเนี่ยจะลองเดินไปหาผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผู้เล่นเนี่ยจะทำยังไงกับเราบ้างนะฮะนี่โดดน้ำไปดูก่อนนะครับ <laughs> เอ้ยโดดจริงโดดจริงเฮ้ยโดดจริงเยลู อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Bloxfruits กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับทดสอบสังคมนะครับทุกคนโอ้โหผมยังไม่ได้ทดสอบสังคมนะครับก็นานมากๆเลยนะทุกคนก็โอ้โหนานอยู่นะคือแบบหลายๆเดือนนะครับที่ผมไม่ได้ทดสอบสังคมคือนานมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะใช้เวลหนึ่งนะทุกคนสุ่มผลนะครับแล้วผมเนี่ยจะลองเดินไปหาผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผู้เล่นเนี่ยจะทำยังไงกับเราบ้างนะฮะแต่ว่าผมเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะฆ่าผมไม่ได้แต่ผมอยากดูปฏิกิริยาของผู้เล่นนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเออก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยโอเคเซิร์ฟนี้ก็มีอยู่หนึ่งคนนะฮะโอ้โหเขาค่อนข้างที่จะวิ่งตุกตักตุกตักโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยสุ่มผลไปก่อนนะครับโอเคสุ่มผลไปเลยนี่สุ่มไปเลยครับจัดไปครับผมโอ้ยเราได้ผลไฟมานะฮะได้ผลไฟมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปหาเขานะครับผมเอ้ยสวัสดีครับนายฮัลโหลพี่เขายังไม่สนใจเราเขายังไม่สนใจเราเดี๋ยวเราดีถือผลนะครับถือผลวิ่งตัดหน้าก่อนวิ่งตัดหน้าก่อนอันนี้ได้ได้เรามีผลไฟด้วยได้เรามีผลไฟด้วยโอ้ยเขาไม่สนใจเว้ยเฮ้ยทุกคนเขาไม่สนเฮ้ยเขาเขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยนายดูดิเรามีผลไฟนะเฮ้ยจึ๊บ <laughs> โอ้เอ้ยผลไฟหายนายผลไฟหายไปแล้วผลผลไฟหายไปแล้วนายเมื่อกี้เราเรากินเข้าไปแล้วนะ หยอกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอออยู่นี่อยู่นี่ดูดิครับว่าเขาจะทำอะไรกับเราไหมนะฮะเอาไหมนายนายจะเอาผลไฟของเราหรือเปล่าเออดูสิดูสิเขาจะตอบว่าไงนะฮะเฮ้ยเขาเงียบอ่ะเออเดี๋ยวเราลองถามไหมเออเอาไหมครับเอาไหมครับเออ นี่เราถามเขาไปนะครับเออเออเออไม่ไม่ต้องเต้นโชว์ไม่ต้องเต้นโชว์น้องน้องพี่เข้าใจว่าน้องเท่ไม่ต้องเต้นโชว์นะโอเคนายเอาไหมเนี่ยผลผลไฟเนี่ยเอออ๋อ อ๋อเขาเป็นน่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับเออเออไม่รู้ผมเขียนถูกป่ะนะ you want fruit เออคุณต้องการใช่ไหมเออขออ่าคนไทยคนไทยอ่าแล้วเขาขอใช่ไหมเฮ้ยนายนายนายเต้นให้ดูได้ปะ <laughs> นายเต้น ให้เรา ดูก่อนได้ไหมเออเดี๋ยวให้ <laughs> เดี๋ยวให้เออเขาจะมีอีโมจิในเกมวะวะเออหรือโดดน้ำก็ได้เออหรือโดดน้ำ ก็ได้เออดูทีดูทีว่าเขาจะทำตามผมหรือเปล่านะฮะโอเค อืม ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นข้อความผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาจจะต้องแบบเออเราใช้ต้องใช้อีโมจิหรือเปล่าเราถึงจะแบบพิมพ์กับเขาได้นะอ๋อนี่ครับเราก็ลองใช้อีโมจิไปนะครับผมนี่โดดน้ำไปดูก่อนนะครับ <laughs> เอ้ยโดดจริงโดดจริงเฮ้ยโดดจริงเยลูเยเคอุ้ยเขาเอาจริงว่ะเฮ้ยเขาเขาเขาเอาจริงว่ะเฮ้ยคนนี้ของจริงว่ะของจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาโดดเลยอ่ะอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยทุกคนเขาทำขนาดนี้แล้วเราเราเราต้องให้เขานะเออเราต้องให้เขานี่ drop ไปเลยครับโอเคนายโอเคครับเราเราให้เออเขาเขาทำตามจริงมาทุกคนเออโดดน้ำเลยอ่ะกูยังชอบเลยโอ้โหได้ผลไฟนะนายเอาไปฟาร์มนะเออนายเอาไปฟาร์มนะนี่นายเอาไปฟาร์มนะโอ้โหเป็นคนดีแต่เหมือนกูเป็นฆาตกรไปแล้วรอบนึงไอ้บอกให้เขาโดดน้ำซะงั้นนะ <laughs> เอ้ยแล้วเขาโดดอ่ะเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วทุกคนใครที่เจอคนนี้เนี่ยในเซิร์ฟนะสามารถเล่นกับเขาได้นะเออช่วยเขาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยฮะเออนายเคครับผมเออ bye นะครับ bye bye เออ bye นะครับ bye สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อคลิปและใครอยากได้ผลให้ทำตามที่เราบอก <laughs> เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมเจอคนที่อยากได้ผลจริงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะให้เขาทำอะไรฮาๆนะสิ่งที่เขาผมว่าเขาต้องไม่อยากทำตอนที่ผมคิดอยู่ในหัวได้แล้วหนึ่งอย่างเออผมว่าเขาไม่อยากทำแน่ๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นอะไรต้องไปดูโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูรหัสที่สองนะอุ้ยเขาบินไปแล้วขอให้โชคดีนะนายเราเจอกันที่โลกใหม่นะหวังว่านายจะมาเจอเราในสักวันนะบ๊ายบายโอเคทุกคนครับเราเปลี่ยนรหัสกันดีกว่าครับโอเคไปรหัสที่สองดีกว่างับโอเคครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่กันในรหัสที่สองนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมีคนทิ้งผลให้เราด้วยหรออ่ะเดี๋ยวนะโอ้ยทุกคนเรามาถึงเราเจอคนใจดีเลยอะเฮ้ยวินายนายใจดีกันไปหรือเปล่าโอ้ my god เขาเจอเขาให้ผลผมเลยนะเนี่ยเอออุ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปสุ่มนะเออเราลองไปสุ่มผลดีกว่านะครับเราจะได้ผลดีหรือเปล่านะเออเขาเขาน่าจะตามมาเขาน่าจะตามมานี่มีคนไทยหรือเปล่าอังกฤษเหรอเออคนอังกฤษผมว่าเขาจะฟังเรารู้เรื่องไหมอะนะครับอ๋อเขาใช้ผลแสงอยู่โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลองสุ่มผลไปเลยนะครับจะได้ผลดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ปากโอเคผลไฟ <laughs> กูเป็นอะไรกับผลไฟวะเนี่ยแม่งเออผมเป็นอะไรกับผลไฟก็ไม่รู้ว่าสุ่มได้ผลไฟนะครับอืมเราเราให้นายเอาไปเลยเออเอาไปให้คนอื่นนะเราเราไม่ต้องการผลนะนายเราเราเราดอนแบบเราไม่ต้องการอ่ะเราเราไม่ต้องการอ่ะเออโอเคทุกคนล่ะนี้ก็สุ่มได้ผลเกลือนะครับแล้วก็เจอคนที่เขามีผลปีศาจอยู่แล้วนะครับเราเปลี่ยนรหัสกันดีกว่านะไปรหัสที่สามดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่กันในรหัสที่สามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเหมือนเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีคนไทยด้วยนะทุกคนนี่ขอผลปีศาจโอ้โหได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปสุ่มผลก่อนละกันนะฮะโอเคในเมื่อเขาจะขอผลเราเนี่ยเราก็ย่อมให้ได้แต่ไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่านะครับโอเคแต่ว่าเราเริ่มสุ่มไปเลยขอเป็นผลโลเกียก็พอเพื่อที่จะให้คนคนนั้นนะครับใครก็ไม่รู้นะครับโอเคสุ่มไป let's go โอ้ผลไฟเฮ้ย what the fuck ผลไฟติดกันสามผลเฮ้ยอะไรวะกูงง what the fucking เอองง what the fucking นายนายนี่นี่นายนายดูแล้วเรามีผลมาให้นายด้วยอ้าว อ้าว นายแตกอะนายโดนลิงแกงอะเอ้าอะไรวะผลไฟสามผลเลยทุกคนว่ามันเป็นไปได้หรอเฮ้ยนี่นี่ครับนี่เราละอวดผลเนี่ยเออตัดหน้าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านายว่าเรามีผลนะเห็นเป้าเห็นเป้าอ้าวไม่สนใจหรอ นาย นายเรามีผลปีศาจนายอยากได้ผลไหมเออถามก่อนนะครับนายอยากอยากได้ผลไหมอ่า นี่ถามก่อนนายอยากได้ผลไหมนะครับเอ้ยดูดูเขาจะตอบว่าอะไรนะโอเค น่าจะเป็นคนนี้แหละนะที่พิมพ์ขอผลปีศาจนะฮะตอนนี้เรามีผลปีศาจในมือบอกเลยนะครับว่าเรามีพลังอำนาจเราเขาพิมพ์ก่อนนะครับเขาน่าจะกำลังพิมพ์อยู่นะตอนนี้ เว้ยแต่มันได้ผลไฟสามผลติดเลยผมเครื่องตัวเองว่ะงงเลยกูเกาหัวเลยเนี่ย ใช่อ่ะ นายทำตามเออนายทำตามที่เราบอกหนึ่ง อย่างได้ไหมเออดีได้ทำตามที่เราบอกหนึ่งอย่างได้ไหมเออเดี๋ยวดูสิครับว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะฮะโอเค ผมบอกเลยว่าสิ่งเนี้ยทุกคนทั้งประเทศอ่ะคงจะแบบขัดใจกูมากถ้ากูพิมพ์คำนี้ออกไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอดูทุกคนว่าเขาจะบอกว่าอะไรนะครับได้อ่านายชื่ออะไร นายชื่ออะไรอ่ะผมถามไปก่อนนะครับว่านายชื่ออะไรนะฮะเดี๋ยวนายต้องพิมพ์ตามที่เราบอกนะครับเออนี่เขาชื่ออะไรเนี่ยโฟฟูอะไร <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะเออเราอ่านไม่ออกกับนายมันแปลว่าอะไรโฟฟูโฟฟูโฟฟูอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูนะว่าเขาชื่ออะไรนะผมว่าน่าจะแบบเด็กนะน่าจะยังอายุไม่เยอะนะครับเพราะว่าจากการพิมพ์นี่พิมพ์ช้าๆน่าจะหาตัวอักษรอยู่นะครับอ่าชื่อปาล์มอ่า ปาล์มพิมพ์หน่อย ว่าปาล์มรัก ลุงตู่ <laughs> ปาล์ม ปาล์มพิมพ์หน่อยว่าปาล์มรักลุงตู่โอ้ยกูกูบอกเลยคนไทยทั้งประเทศคงขัดใจกูตายแล้วเนี่ย โอ้ย เราดูทุกคนว่าปาล์มก็จะพิมพ์หรือเปล่าครับ เออดูนะว่าปาล์มจะพิมพ์ไหมนะโอเคเรามาลุ้นกันทุกคนว่าปาล์มเขารักลุงตู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เด็กไทยรักลุงตู่เหรอเนี่ยเราเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวดูกันนะว่าจะพิมพ์ว่าอะไรนะน่าจะกำลังพิมพ์ฮะอ่าตอนนี้น่าจะกำลังพิมพ์นะครับโอเคปาล์ม ปาล์มปาล์มไหนปาล์มว่าไงหรือปาล์มปาล์มบอกกูคิดหนักตอนเนี้ยกูคิดหนักกูจะพิมพ์ดีไหม <laughs> เออปาล์มน่าจะคิดหนักนะครับในการพิมพ์นะเออ เออดูดูดิปาล์มทำไมปาล์มเงียบอ่ะเฮ้ยปาล์มโดนอุ้มหรอเดี๋ยวเดี๋ยวปาล์มมึงโดนอุ้มปะเนี่ยเฮ้ยคุยกันก่อนปาล์มเฮ้ยหรือปาล์มกำลังคิดประมวลผลคิดหนักอยู่อะอาจจะเป็นไปได้นะเออที่แบบโอ้โหให้กูพิมพ์อย่างนี้เลยกูยอมตายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ย โคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคน ว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน ปาล์มแล้วลูกตัว <laughs> โอ้ย สลิม เอ้ย สลิม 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 เอ้ยหยอกหยอกเล่นอ่ะนายนายนายเราเราให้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 โอเคเราให้เราให้เราให้อ่าตามสัญญาตามสัญญา พิมพ์รักลุงตู่เราก็ต้องให้นะทุกคนเราตามสัญญานะครับเออปาล์มเออเราเราให้นะ เอาไปไว้ฟาร์มนะแต่แต่ <laughs> ทุกคนกับเราเจอสลิมหนึ่งหน่วยเนี่ยโอ้โหนายปาล์มนายนายนายรักลุงตู่ขนาดนั้นเหรอนี่นี่นี่คือนายยอมบอกรักลุงตู่เพราะผลเลยเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่านายนี่เป็นพวกรับจ้างน่ะ เหมือนที่เขาไปเดินกันนะนะสามร้อยเนี่ยเดินโอ้เอาซะคุ้มเลยใช่ไหมอย่าบอกว่านายเป็นพวกนั้นนะปาล์มนะไม่นะปาล์มทุกคนครับไม่ได้แล้วครับปาล์มน่าจะไม่ใช่แบบไม่ใช่สามกีบแบบพวกเราแล้วนะฮะ เออโอ้ยหนีก่อนดีกว่านะครับเอ้ยลิงลิงใจเย็นลิงจ๋อกูสู้ไม่ไหวเฮ้ยขนาดผมอัดคลิปเบคอนผมยังใส่ชุดดำอืมคิดดูดิเป็นไงอะเออแต่แต่ปาล์มปาล์ม หนีปาล์มก่อนเนี่ย เออ <laughs> เออโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็คลิปนี้ทุกคนอย่าคิดมากนะครับก็ทำคลิปขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนเออเป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบคลิปทดสอบสังคมแบบนี้หรือเปล่านะครับแบบเออให้คนที่เขาอยากได้ผลเนี่ยทำตามที่เราบอกนะครับหรือใครเนี่ยมีอะไรที่ฮาๆอยากให้คนที่อยากได้ผลเนี่ยเขาทำก็ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกคนขอแบบไม่ล่วงเกินแล้วก็ไม่รุนแรงเกินไปนะครับเอาที่แบบเราทำได้นะเออเช่นแบบกระโดดน้ำหรือพิมพ์คำอะไรที่ตลกฮาๆนะครับแบบไม่ล่วงเกินใครหรืออะไรอย่างนี้นะพอได้นะแต่ถ้าแบบล่วงเกินใครหรือเป็นคำที่หยาบคายนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะทำไม่ได้นะโอเคทุกคนวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวีดัสสวัสดีครับผมปาล์มรักลุงตู่นะ <laughs>